จากการประเมินเป็นยังไงบ้างฮะถือว่าเป็นไปตามเป้าประสงค์ที่เราต้องการไหมฮะ
คือถามว่าเป็นเป้าประสงค์ไหมหรือว่าพอใจไหมแต่ผมคงไม่อยากตอบนะแต่ว่า อยากก็ขอพูดตรงว่า อยากแสดงความเสียใจให้กับ ญาติหรือว่าทางของผู้สูญเสียนะซึ่งก็ตกใจเหมือนกันเมื่อคืนนะครับทราบข่าวว่าตอนแรกเนี่ยการเข้าไประงับเหตุเนี่ยเราก็ เข้าไปจับกลุ่มเพื่อควบคุมสถานการณ์แค่นั้นเองเราต้องการ ทำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดทั้งฝ่ายเจ้าที่ตำรวจที่เข้าไปจับกุมกับฝ่ายของผู้ก่อเหตุนะครับซึ่งหลังจากนั้นแล้วก็มาทราบเมื่อคืนว่า มีการสูญเสียนะครับเราก็เสียใจนะครับเรื่องนี้นะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วมันเป็นตามไปตามขั้นตอนของยุทธวิธีไหมในการเข้าปฏิบัติการครั้งนี้ท่าน
คือส่วนตัวผมเชื่อว่าเป็นไปตามยุทธวิธีเพราะว่าเราได้รับแจ้งเหตุมาแต่ วันเมื่อก่อนหน้าเมื่อวานนี้นะครับคือวันก่อนหน้านั้นเราก็เข้าไปดำเนินการปิดล้อมพื้นที่นะครับพยายามดำเนินการในทุกมิตินะครับซึ่งตอนแรกก็เราพยายามลดไม่ให้มีการสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็มีการเข้าไปดำเนินการในช่วง รุ่งสางนะครับก็ดำเนินการไม่เรียบร้อยนะครับซึ่งสิ่งที่เข้าไปดำเนินการก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจากว่าได้รับคำแนะนำจาก คุณหมอเองก็ดีว่าจากการดูจากสภาพต่างๆแล้วเนี่ย อาจจะยากต่อการเจรจานะครับการเจรจาน่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่า เราก็ยังพยายามให้ถึงที่สุดนะครับมีการ พยายามมีการหาโอกาสได้เจรจาสุดท้ายแล้วเราก็ได้เจรจากับผู้ก่อเหตุได้จริงๆนะครับในช่วงสายๆของเมื่อวานนี้นะครับซึ่ง หลังเจรจาแล้วผมก็รีบมีโอกาสเข้าไปในพื้นที่ได้ไป เราก็ได้มีโอกาสช่วยเจรจาด้วยนะครับ จนทราบว่า ไม่น่าจะเจรจาได้แล้วนะครับเพราะว่าคนร้ายไม่ขอโทษนะก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ย บอกว่าจะไม่วางปืนเด็ดขาดนะครับก็คิดว่าคงยากที่จะคุยก็เลยต้องเข้าไปใช้วิธีในการจับกุมนะครับคราวนี้การจับกุมเนี่ยก็ต้องดูตามสถานการณ์ตอนนั้นนะครับซึ่ง เราก็ได้คุยกันแล้วว่าเมื่อโอกาสได้เหมาะนะครับจังหวะใดก็ให้ทำเลยนะ
การสั่งการเนี่ยเกิดจากผบ.พื้นที่หรือว่าท่านเป็นคนสั่งการเองให้เข้าไป
คือเรื่องนี้ก็คือต้องเรียนตรงว่าเราก็ได้มีการประชุมหารือกันว่าสถานการณ์เป็นยังไงแต่ว่าการมอบหมายเนี่ยตามแผนของตรเนี่ยเรียกแผนกรกเนี่ย เรามีมอบหมายว่าณพื้นที่ใดเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของ เจ้าของพื้นที่นั้นคือผู้บัญชาการนครบาลแต่ผู้บัญชาการนครบาลเมื่อวานนี้ ก่อนที่จะทำดำเนินการเนี่ยท่านไป เข้าเวรนะครับเข้าเวร
มีการสั่งการให้ใช้กระสุนจริงเข้าไปปฏิบัติการครั้งนี้ไหม
ถูกต้องครับคือ เมื่อผู้ก่อเหตุมีกระสุนจริงก็ต้องใช้อาวุธที่มีลักษณะที่ เพื่อเท่าเทียมกันเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับแต่เราก็มีทั้งกระสุนยาง ปืนไฟฟ้าไว้กรณีที่ว่าเราสามารถ หยุดยั้งอาวุธปืนเขาได้นะครับ แต่ณขณะเกิดเหตุเนี่ยเราได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติการพิเศษว่าไม่สามารถหยุดยั้งได้เขาก็โต้ตอบมานะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีตามขั้นตอนตามมาตรการที่ตามสัดส่วนนะครับ ตามความจำเป็นนะครับ
สารวัตรกานต์เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามที่เราไม่สามารถควบคุมได้ในขณะนั้นเลยไหม
คือก็ต้องตอบว่า ก็เจรจาไม่ได้นะเจรจาไม่มีเป็นผลแล้วนะครับ
นอกเหนือจากปัจจัยที่กล่าวมาคือเจรจาไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้ปัจจัยอื่นมีไหมในการที่นำกำลังเข้าไปปฏิบัติการครั้งนี้
หมายความว่าไง
หมายความว่านอกเหนือจากปัจจัยที่ว่าไม่สามารถควบคุมได้ในเรื่องของการพูดคุยแล้วเนี่ยยังมีปัจจัยอื่นไหมที่จะทำให้เราต้องเปิดปฏิบัติการครั้งนี้
ไม่มีครับก็เป็นไปตามยุทธวิธีนะครับ เมื่อมีผู้ก่อเหตุนะครับ มีผู้กระทำผิดเกิดขึ้นนะครับ เราต้องมีการจับกุมนะครับ แต่ว่าการจับกุมเนี่ย ก็ต้องดูว่า ถ้าเกิดลักษณะเป็นคนเครียดหรือคลั่งอะไรบ้างเนี่ยเราใช้เจรจาโดยผ่านทางญาติหรือว่าพูดอะไรต่างๆ การเจรจาผ่านผู้บังคับบัญชาก็ส่วนใหญ่ก็สามารถทำสำเร็จได้นะแต่ครั้งนี้ก็พยายามแล้วนะทุกวิถีทางนะครับ ไม่สามารถทำได้ก็ใช้เวลาตั้ง มากกว่า1วันนะครับ ท่านก็เห็นอยู่นะครับ ก็คือพยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับ
เวลาที่ใช้ในการปฏิบัติการนานเกินไปไหมครับ
ก็อันนี้ก็คงตอบไม่ได้นะครับว่านานเกินไปแต่ว่าผมเชื่อว่า ทุกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปร่วมในการนี้ทำดีที่สุดแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ คนที่เป็นหัวหน้าผู้ปฏิบัติจริงๆนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ผู้บังคับการศูนย์สืบสวนนะครับ พวก ชุดที่ดำเนินการชุดปฏิบัติการทางวิธีเขาก็ไม่ได้นอนเลยนะครับ เพราะว่าเขากลัวว่าจะเหตุการณ์ไม่ต่อเนื่องก็ต้องดำเนินการ แต่ก็มีสับเปลี่ยนบ้าง แต่ว่าตัวหัวเนี่ยไม่ได้พักกันเลย ก็น่าจะเกิดจากสภาวะจิตที่ไม่ปกตินะครับ คือได้รับรายงานจากหัวหน้าของ สารวัตรกานต์นะครับ บอกว่าปกติเนี่ยตอนที่เขาแต่งตั้งโยกย้ายมาอยู่ ทางสันติบาลเนี่ยด้านการข่าวเนี่ยเขาก็ ดู ก็ทำงานได้นะครับ ถือว่าแต่ว่าก็มีความ ลักษณะที่มีความพิเศษด้านอื่นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะครับเพียงแต่ว่า5วันหลังเนี่ยเขาไม่มาทำงาน พอไม่มาทำงานก็มีการเล่นไลน์ที่ลักษณะ แปลกๆนะครับ ทางหัวหน้าก็ ดำเนินการเป็นไปตามแนวทางนโยบายตรว่าเมื่อเห็นลูกน้องมีอาการ พิเศษเนี่ยก็ต้องรายงานผู้บัญชาทราบเขาก็รายงานผู้บัญชาทราบ แล้วก็ประสานทางโรงพยาบาลตำรวจนะครับ คราวนี้ว่าการติดต่อเขาก็ยังไม่มาทำงานก็เลยตัดสินใจที่จะไปพบเขาที่บ้านนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะนำไปรักษาโดยนัดแนะกับทางโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
ก่อนหน้านี้มีประวัติการรักษาไหมครับ
คือ เขาจะปกปิดนะฮะเรื่องนี้จะปกปิดนะครับ แต่ว่าเพิ่งทางโรงพยาบาลตำรวจเพิ่ง ไปทราบมาว่าเขา เคยรักษาที่ด้านนี้ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ที่เชียงใหม่นะฮะ ผมในฐานะที่หัวหน้าหน่วยตำรวจแล้วนะครับแล้วเขาก็รู้จักผมนะเขารู้ว่าผมเป็นคนเหนือก็คุยกันดีนะครับในเรื่องดังกล่าวแต่ว่าพอจะบอกว่า เมื่อรับประกันให้เขาแล้วเนี่ยขอให้เขาวางปืนได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะไปรับตัวจะไม่ให้มีใครทำอะไรเขาเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าเขาไม่ทำใครนะครับแต่เขาจะต้องมีปืนนะครับ
ท่านฮะสาเหตุ
เขาดูแล้วคุยกันจนสุดท้ายเขาก็คุยเรื่องอื่นเรื่องพระเจ้าเรื่องอะไรมันก็คิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ
ท่านฮะสาเหตุของการกระตุ้นอาการทางจิตครั้งนี้น่าจะมาจากเรื่องอะไรฮะปัญหาครอบครัวสภาวะเศรษฐกิจหรือปัญหาหน้าที่การงานครับ
คือน่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจด้านของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขา ดูได้เรียนตรงๆนะครับเป็นคนที่ฉลาดนะครับคือว่า เมื่อเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูเนี่ยเราก็มีนโยบายให้ทางตลก็มีนโยบายให้มีการสอบ ทางออนไลน์นะครับตำรวจทั่วประเทศในการสอบสุขภาพจิตเขาก็สอบผ่านนะ ครับเขาสอบผ่าน หลุดจากกลุ่มเสี่ยงมาได้นะผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2ก็จะนัดประชุมกันช่วงนี้นะครับเพราะเพื่อจะได้ ลงรายละเอียดในการทำงานในการเก็บพยานหลักฐานแล้วก็จะดูว่า มีอะไรที่จะมีอะไรเพิ่มเติมที่จะชี้แจงในสื่อให้ทราบต่อไปนะครับ
ท่านยืนยันไหมครับว่าความเครียดของเขาหรืออาการทางจิตของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำงานหรือว่าการสั่งงานของผู้บังคับบัญชา
ไม่มีนะครับเพราะว่า เท่าที่ได้รับรายงานมาคือทางที่เขามีการหนุนมาอยู่ที่สันติบาลในเรื่องจากเป็นการทำงานที่สมัครใจกันระหว่างหน่วยงานซึ่งทางกองบัญชาการศึกษามองว่าเขาไม่น่าจะเหมาะกับงานวิจัยอะไรที่อยู่ในด้านวิชาการ ประวัติเขาเคยอยู่ด้านบชปสนะครับก็เลยเห็นว่าเขาเคยทำงานด้านการข่าวก็เลย ส่งตัวมาอยู่กับสันติบาลสันติบาลก็รับตัวนะครับเมื่อไปทำงานที่สันติบาลตั้งแต่วันที่15 กุมภาพันธ์ก็ยังไม่มีอะไรที่ น่ากังวลนะครับเพิ่งมา5วันหลังเองที่เขาไม่มาทำงานนะครับ
ท่านครับตอนนี้มันมีกระแสข่าวลือที่มีการปล่อยรายชื่อตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ครับในการเข้าปฏิบัติการยืนยันครับว่าเราไม่มีผู้
ไม่มีครับมีแต่ว่า ปฏิบัติการช่วงเช้า ช่วงตี 5นะครับของวันดังกล่าวเนี่ยมีการยิงโต้ตอบแล้วก็โดนที่หมวกของ ชุดปฏิบัติการพิเศษไปนะฮะก็ปลอดภัยนะไม่มีอะไร
จากนี้เราจะยกระดับยังไงฮะเกี่ยวกับเรื่องมาตรการของการที่มีตำรวจคลุ้มคลั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยฮะให้ท่านรองกิตรัตน์ไป ประชุมเพื่อวางแนวทางด้วยกันนะครับว่าหนึ่งเราเคยมีคำสั่ง1212นะครับให้ผู้บัญชาทุกระดับเนี่ยดูแลลูกน้องเราคงต้องเข้มงวดเรื่องนั้นให้มากขึ้นในการนอกจากดูแลเรื่อง ความประพฤติวินัยแล้วเนี่ยคงจะเน้นเรื่อง สุขภาพนะครับผมก็ได้คุยกับคุณหมอ ท่านแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจท่านก็บอกตรงๆว่าคนที่เป็นโรคใครที่มีสภาวะที่ผิดปกติเนี่ยเขามักจะไม่ยอมรับนะฮะ ให้ไปหาเขาก็บอกเขาไม่เป็นนะฮะแล้วเขาก็ไม่เขาพยายามจะหลบนะครับคราวนี้ก็ที่จะเชิญไปเขาก็โวยวายแล้วก็เขา เห็นบอกว่าทาง ผู้กำกับที่ไปหาเขาที่บ้านก็เห็นว่าพอเข้าไปปุ๊บเขาก็เอามีดวิ่งมานะครับแต่ทาง หัวหน้าก็แตกกระเจิงกันแต่ก็ยังใจดีสู้เสือเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับไปโน้มน้าวให้มาเพื่อจะพาไปรักษาก็โดนยิงสวนมาเลยก็เลยรู้ว่าไม่ได้แล้วนะครับก็เลยแจ้งให้ตำรวจพื้นที่ไปดำเนินการบางทีอาจจะมีการแก๊สน้ำตาอะไรไปกระทบ ข้างบ้านหรืออาจจะมีอะไรบ้างเนี่ย เราก็จะดูเราวันนี้เราจะใช้ เงินในส่วนที่ตลอที่ใช้ได้นะครับเอาไปชดใช้นะครับถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ
หลักฐานไม่ต้องขนาดไหนต้องให้พอถอพิสูจน์เลยหรือว่ามาแจ้ง
ไม่ต้องฮะไม่ยุ่งยากเพียงแต่ว่าเรายืนยันให้เขาสบายใจว่า คือ ไปทำหน้าที่นะครับในการระงับเหตุในการดำเนินการต่างถ้ามีกรณีข้างบ้านเกิดความ เสียหายขึ้นมานะครับ